ก่อนชมคลิปนี้ฝากกด Subscribe ให้ถึง 3,000 Subscribe และฝากกดไลค์ให้ถึง 100 ไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ นิวนะคะ จากช่อง BBanana Channel นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน move on กันได้หรือยังนะคะ ส่วนตัวนิวก็มีอยู่นิดนึงนะคะ ก็มีทั้งเสียใจแล้วก็ดีใจนะคะ ปนอยู่ใน ความรู้สึกเดียวกันนะคะ ไม่รู้ว่านะคะจะเอาความรู้สึกที่แบบว่าเสียใจออกได้เมื่อไหร่นะคะ ก็คือคนไทยนะคะ น้องแอนโทเนียอยู่ไปจนถึงรอบจับมือแล้วนะคะ จับมือ2คนสุดท้ายแล้ว มันน่าจะเป็นประเทศไทยนะคะ จังหวะนั้นทุกคนนะคะที่มีเลือดของคนไทย ยังไงก็อยากให้คนไทยมงอยู่แล้วนะคะ ค่ะ ก่อนจะไปดู reaction นะคะสำหรับการเรียกเข้ารอบ 3 คนสุดท้ายนะคะ นิวก็ต้องขอชื่นชมนะคะ การจัดงานในปีนี้ก่อนนะคะสำหรับ Miss Universe 2023 ขอชื่นชมอันดับแรกเลยนะคะ ประธานาธิบดีของประเทศ El Salvador นะคะ วันนี้ ในครั้งนี้เขาลงมาเล่นนะคะ ในการจัดการประกวดในครั้งนี้เลย เรียกได้ว่า ลงมาทำงานเหมือนภารกิจใหญ่ระดับประเทศนะคะ ภารกิจหนึ่งเลยนะคะ รวมถึงเข้ามานะคะ มีส่วนร่วมในการจัดเวที แล้วก็พบปะนางงาม พูดคุยกับนางงาม แล้วก็ จัดกิจกรรมรวมถึงอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเดินทาง ความปลอดภัยสถานที่ต่างๆ อันนี้ต้องตบมือให้ นะคะสำหรับประธานาธิบดี El Salvador นะคะ เป็นตัวอย่างนะคะของเจ้าภาพที่ดีมากนะคะ ในการประกวดในครั้งต่อๆไปเลย แล้วก็ชื่นชมนะคะกับคุณแอนนะคะ JKN นะคะ แล้วก็ป้าพอลล่าในการทิ้งทวนครั้งสุดท้ายนะคะ ทีม เรียกได้ว่าเป็นการรวมนะคะ ทีมใหม่กับทีมเก่านะคะ ก็ขอชื่นชมนะคะในการรวมกันจัดงานในครั้งนี้นะคะ เวทีแล้วก็ production ออกมายิ่งใหญ่อลังการ งานสร้างเลยนะคะ แล้วก็ทุกคนชมเป็นเสียงเดียวกันนะคะ ว่าภาพที่ออกมาเนี่ยรู้สึกว่ามีความเป็น professional มากๆเลยนะคะ แล้วก็ ภาพนะคะ เสียงนะคะทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเราดู Miss Universe นะคะ ที่เก่าแก่นะคะ แล้วก็งดงาม นิวก็ต้องตบมือให้กับคุณแอน แล้วก็ป้าพอลล่าทีมใหม่แล้วก็ทีมเก่าด้วยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดู reaction นะคะสำหรับ ช่องนิวนะคะก็คือนิวเองนะคะกับช่อง The Smile Duck มีเป็ดมีแม็กกี้มีตาเอกนะคะแล้วก็พี่จ๊อกช่องนัด BP แล้วก็เพื่อนๆนะคะชาวแก๊งนะคะชาวแฟนช่องนะคะรวมตัวกันเชียร์นะคะน้องแอนโทเนียรอบนี้จะเป็นรอบการเรียกชื่อเข้า3คนสุดท้ายซึ่งบีบหัวใจมากๆเลย นะคะจะบรรยากาศจะเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับสถานที่ดีๆนะคะร้านเซนนิคาเฟ่ เซนนินคาเฟ่นะคะเพื่อนๆ search ได้เลยนะคะที่ สำโรงนะคะเป็นร้านกาแฟที่ รสชาติกาแฟอร่อยนะคะนิวสอบถามก็คือนำเมล็ดกาแฟมาจากเป็นกาแฟชาวดอยแล้วก็เป็นการคั่วเข้มนะคะใครที่อยากกินกาแฟไทยคั่วเข้มๆก็ไปได้เลยนะคะที่ร้านเซนนินคาเฟ่เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ไทย
ไทย
ไทยแหละ
ไทยแหละ
ไทย
คนโตหรือไม่โคลอม
นิคารากัว
ออสเตรเลียมีโอกาสแก้ตัว ออสเตรเลียมีโอกาสแก้ตัว แต่
นิคารากัว
โคลัมเบีย โคลัมเบีย นิการา
ถ้าคำตอบนี้จ้ะ
ตื่นเต้นมากโคลัมเบียตื่นเต้นมาก
โคลัมเบียโคลัมเบีย
โคลัมเบียเลย มันมาว่ะ ยังไงก็
ค่ะ นี่ก็เป็น reaction นะคะสำหรับการประกาศเข้ารอบ Top 3 นะคะ ซึ่ง โมเมนต์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นนะคะ ตั้งแต่นิวดูนางงามมานะคะ ตั้งแต่นิวเกิดมาเลย นิวไม่เคยมีโมเมนต์นะคะที่ไทยโดนเรียกเข้าจาก Top 5 ไป Top 3 ตั้งแต่นิวดูมานะคะ ปีณอนิพรนะคะ มาปีมาริยาปีฟ้าใสนะคะ ปีน้ำตาลเนี่ยนะคะ ก็คือเราได้เข้าถึง Top 5 ก็คือลึกที่สุดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นโมเมนต์ที่นิวอยากจะจดจำไว้อีกโมเมนต์หนึ่งที่มีความรู้สึกดีมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็ต้องขอยินดีกับน้องแอนโทเนียด้วยนะคะ ที่สามารถที่จะสร้างประวัติศาสตร์นะคะ ที่ได้ทำผลงานนะคะจาก Top 5 เข้ามา Top 3 ได้นะคะสำหรับในคลิปต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโมเมนต์ในการตอบคำถาม Final Question นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาวิเคราะห์คำถามคำตอบกันนะคะ แล้วก็วิเคราะห์ว่าเพราะเหตุใดน้องแอนโทเนียถึงได้เข้าไปจับมือ และเพราะเหตุใดคนไทยถึงได้รองหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอรับชมในคลิปต่อไปวันนี้ เดี๋ยวก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมด้วย อย่าลืมกดไลค์นะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่จะมารับชมในคนต่อๆไป แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ให้ถึง 100 ไลค์ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ